หยุดนะ นักโทษอยู่ในการควบคุมของตำรวจแล้วหลีกออกไปซะ
Maria. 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 Maria.
ขอทางหน่อยครับ
ขอทางหน่อยค่ะ
ทางหน่อยครับทางหน่อย
ขอทางหน่อย มาริยา มาริยามาริยา
ทางนะครับ
โอ้โห สารเลวเอ้ย
ฆาตกร
ไปเลยก่อนไป
เอามันไปฆ่าเลย
มันมาอยู่แถวนี้
ฆาตกร
เรียบร้อยไปได้
แม่คะ
ลูกไม่ได้ยอมเขา เขาฆ่าหนู
เอาละให้พลิกข้างสิ เป็นบาดแผลที่น่ากลัวมากนะแม้แต่ด้านหลัง
คุณหมอคะหนักมากไหม
ต้องรีบผ่าตัดเลย ถูกแทงไปทั่วร่างกายประมาณสิบสองครั้ง แต่นี่ไม่ใช่ที่หนักที่สุด ไม่คุณแม่ไม่ต้อง ในสภาพที่ลูกคุณเป็นเนี่ย ไม่สามารถใช้ยาสลบได้นะหัวใจคงรับไม่ไหว คุณแม่คงเข้าใจนะ
ช้าๆนะ ช้าๆ
มาริยา คุณหมอคะมาริยาเป็นยังไงบ้าง
หมอทำสุดความสามารถแล้วแต่ว่าตอนนี้ต้องพักผ่อนก่อน
แม่คะ
ลูกรักของแม่
ตอนนี้ลูกสบายดีแล้ว แล้วน้องๆล่ะคะ
สบายดีจ้ะลูกอยู่บ้านทุกคนเลย
เสียดายที่เด็กตื่นช่วงผ่าตัด และรู้ตัวไปจนเสร็จ
หิวน้ำ ขอดื่มน้ำสักหน่อยได้ไหมคะ
ทานของเหลวไม่ได้ลูกขอโทษด้วย ทำได้อย่างเดียว รอคอย มาริยาอยู่ไหน
ทางนู้นครับพ่อ
มาสิ ปล่อยให้ลูกพักผ่อน หากเด็กสามารถพักผ่อนได้เป็นเรื่องอัศจรรย์ อย่างน้อยเพื่อเก็บแรงขึ้นมาอีกสักนิด คุณพ่อไม่ต้อง คุณพ่ออยู่ต่อ หวังว่า เด็กคงจะ เด็กคงจะรอดชีวิต
มาริยา
ทารุณเด็กถึงขนาดนี้ ทำได้ยังไงกันเนี่ย
หยุดเซ่หยุด ให้หยุดนะ
ยินดีช่วยจ้ะยินดีช่วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โว้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณพ่อหลบก่อนเขาเป็นโจรสามครั้งแล้วที่ถูกจับได้ขณะขโมยเนี่ย
แล้วไงล่ะคิดจะทำอะไร จะฆ่ากันตรงนี้เลยใช่ไหม
อย่าให้ผมต้องพูดอีกเลย เราได้รับคำสั่งให้เอาไปส่งที่เจ้านายแล้วท่านจะตัดสินใจต่อ
พอเถอะ ปล่อยเข้าไปได้แล้ว
อย่างน้อยจะขอดูหน้ามิฉะนั้นนายจะเอาเรื่องกับเรา
บอกแล้วไงปล่อยเข้าไปซะ
แล้วคุณเป็นใคร ไม่เคยเห็นที่วัดมาจากไหน
นั่นสินะกำลังไปที่เนทูโนเพื่อรับหน้าที่การงานใหม่ เข้าใจว่าเราคงจะเจอกันอีก
ซิมมาตาไปกันเถอะ ปล่อยให้นายจัดการ
รับไปเถอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ไปกันเถอะ
ไป
ไปเยอะเยอะ
โชคดีที่คุณพ่อวันนี้ผ่านมาทางนี้พอดีเลยเพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเขา
ครับใจเย็นๆสิไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว
ไม่ได้กลัวค่ะพ่อแกเป็นมาลาเรียนะ เอ๊ะ เออ แต่ฉันเคยเห็นคุณแล้วนี่ค่ะ เป็นกรรมกรใช่ไหมคะ
คุณหญิงครับขอร้องอย่าฟ้องเจ้านายผมนะผมตกงานไม่ได้ครับลูกผมหิวแล้วด้วยเงินเดือนที่ได้สู้ไม่ไหวหรอกครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ตอนนี้ต้องรักษาตัวไปก่อน
ไม่ต้อง ผมสบายแล้ว ทำได้สบายแล้ว
คนงานที่ทำงานที่นี่ส่วนใหญ่ ไม่เร็วก็ช้าเป็นโรคมาลาเรีย
และใครเป็นเจ้านายที่นี่
ถ้าหากคุณพ่ออยากรู้จักท่านขุนมัสลินี หลังอาหารเที่ยงอยู่บ้านตลอดค่ะ ดิฉันชื่อเอเลนามัสลินี เป็นภรรยาของท่าน
อืม
อ่ะอันนี้ผมครับ
ก็มาลาเรียนั่นแหละติดเมื่อไหร่จะไม่ปล่อยอีกแล้วนะ
แล้วทำไมจึงทำอะไรไม่ได้ อย่างงั้นผู้ชายที่พบเมื่อเช้าต้องตายอย่างนั้นน่ะเหรอ
มาลาเรียป้องกันได้อย่างเดียวต้องใช้ควินินแต่มันแพงมากแล้วชาวนาจะซื้อมาได้ยังไงกันล่ะ
เจ้านายคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่ที่ปล่อยให้คนงานหิวโหยและปล่อยให้ตายเพราะมาลาเรีย แม้แต่ในหนังสือคำสอนมีเขียนว่าการกดขี่คนจนและไม่ให้ค่าจ้างที่ถูกต้องเป็นบาปหนักที่สุดที่มนุษย์ทำได้ เป็นบาปที่พระเป็นเจ้าไม่พอพระทัยอย่างมาก
ที่เราทำได้เพื่อช่วยพวกนี้คือเป็นกำลังใจด้วยความเข้มแข็งและความเชื่อในพระเจ้า ส่วนพรุ่งนี้เช้า สิ่งแรกอยากให้คุณพ่อแวะไปดูที่หมู่บ้านกัมโปโมโทที่นู่นและที่หมู่บ้านกงกาที่ต้องการพระสงฆ์มาทำพิธีมากที่สุด เป็นโบสถ์เล็กๆสองแห่ง และปกติเปิดใช้เฉพาะช่วงฤดูร้อน
อ๋อแล้วอยู่ไกลไหม
ก็คงประมาณหกกิโลเมตรจะใช้รถม้าของผมก็ได้หรือไม่ก็มีทางลัดที่ผ่านบึงไป
คุณพ่อคะ หลงทางเหรอคะ
ใช่
คุณพ่อมากับหนูสิคะ
อ๋อ อ๋อ ขอบใจนะ อ๋อ โอ้
ถึงแล้วนะคะคุณพ่อ
ขอบใจจ้า
สวัสดีนะคะคุณพ่อ
หวัดดีจ้า
เฮ้ยเราทำงานแทบตาย <coughs> และไอ้คนนั้นเอาของเราไปหมด
แกสัญญาว่าหากปีนี้เก็บเกี่ยวได้ถึงสี่ตัน จะเซ็นหนังสือสัญญาที่ถูกต้อง
เออ
แกต้องการแค่หนึ่งส่วนสามซึ่งน้อยกว่าที่เราเคยจ่ายเมื่อก่อนนี้
เออหนึ่งส่วนสามแต่ว่าเครื่องมือและเมล็ดพันธุ์ต้องซื้อมาจากเขาด้วยการเป็นหนี้และทั้งหมดนั้นต้องขายให้เขา ด้วยราคาที่ท่านขุนต้องการ
ดูนั่นสิ เห็นไหมทำงานด้วยกันแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันและยังทะเลาะกันอยู่ทั้งวัน เนี่ยเหรอคือวิธีการเป็นหุ้นส่วน
หุบปากดีกว่านะแกแล้วทำงานซะหุ้นส่วน
นั่นมาริยาถึงเวลาทานข้าวตรงต่อเวลาเสมอ
พอแล้วขอบใจมาก
มาริยา
มาริยา
แกจะไม่รอดแน่
แม่อยากจะรู้เอาที่เป่านี้มาจากไหน
อ๋อ
มาทานข้าวสิพวกเรา
อ๋อ
อ้าวมาแล้วปานกำลังหิวพอดี
มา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 
พักก่อนพักก่อน
เอามานี่
ดูสิทำได้ยังไงเหรอเด็กคนนี้มาริยาไม่รู้จักหยุดเลย
นั่นสินะไม่เหมือนคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก
อีบ้าเอ้ยหาเรื่องกับฉันเรื่อย
ลูกชายต้องกินด้วยนะ
อืมเฮ้ย ผู้ชายครึ่งตัวต้องกินครึ่งส่วน
มาริยา คิดว่าเราจะทำสี่ตันได้ไหม
ได้แน่นอนสิคะพ่อ
พูดดังๆสิลูกเราทำได้
เราทำได้
Corpus Christi. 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 Corpus Christi.
อ้าวพระยังอยู่ที่นี่เหรอรีบไปเก็บข้าวของเร็วเข้าไปเร็ว นั่งได้ไหม
อ๋อได้ครับ
พวกเราอาศัยอยู่กับครอบครัวเซเนเนล่าที่บ้านเก่าใช่ไหม
ครับคุณพ่อพอดีบ้านก็ใหญ่สองครอบครัวอยู่ได้สบาย แล้วโจวานนี่เซเลเนลลี่ก็เหลือแต่ลูกชาย
พอดีมีโอกาสเห็นบึงทำงานที่นู่นน่าจะลำบากมากเลยนะ
ครับ และอีกอย่างเจ้านายไม่รู้จักพอสักที แต่ก็ ต้องรอให้ดินแห้งดีก่อนแล้วก็ไถมันได้ แล้วแบบนี้จะเห็นการเติบโตเป็นต้นแล้วก็ รวงข้าว จึงเข้าใจว่าพระเจ้าดีต่อเราแค่ไหน ผมชื่อลูอิจีโกเรติ เราไม่ใช่คนที่นี่แต่ว่า เรามาจากที่อื่น พวกนี้คือลูกๆอันเจโลมาซิเลียซันดริโนและมาริอาโน คนนั้นคืออาซุนตะภรรยาผมกำลังอุ้มเจ้าหนูน้อยเทเรซาคนสุดท้องเออขาดไปคนหนึ่ง อ๋อนั่นไง เธอชื่อมาริยา สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดี ท่านขุนว่างไหม
อ๋อค่ะ เชิญทางนี้ค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อบาซิลิโอมาหาพระสงฆ์รูปใหม่ค่ะ
พอดีมีคนบอกว่าคุณพ่อมาไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ว่าไง ที่หมู่บ้านโกงกาเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ชินกับสถานที่ แต่ก็รู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนดี ขยันทำงาน รวมทั้งคนคนนั้นที่ยามของคุณกำลังจะฆ่า
เปล่าแค่ตักเตือนเท่านั้นแถวนี้นะไม่มีใครเป็นฆาตกรเป็นคนป่าเถื่อนแต่น้อยกว่าสัตว์แล้วเมื่อขโมยก็ต้องลงโทษ
คนเป็นมาลาเรียขั้นรุนแรงด้วย
กระทั่งหนังสือพิมพ์ยังพูดถึงโรคมาลาเรียพ่อผู้ใหญ่ว่าตอนนี้เราจะต้องจ่ายควินินให้คนงานด้วย แต่จะต้องจ่ายเท่าไหร่พวกเขาไม่เขียน สามลีทุกปีทั้งคนงานภรรยาและญาติอีกด้วยสามลีและจะพอหรือเปล่า
สามลี ซึ่งในที่สุดอาจจะช่วยคนรอดตายได้ ชีวิตของคน
คนก็ว่าพวกนักลงทุนชอบดูดเลือดกินรายได้ไม่ลงทุนในทรัพย์สิน คิดว่าเราด้อยกว่าผู้อุตสาหกรรมในเมือง เหมือนกับว่าสีของเงินที่เสียภาษีสีไม่เหมือนกันเรื่องนี้มันทำให้ผมโมโหมาก แล้วคุณที่เป็นพระสงฆ์ไม่มีอะไรที่ทำให้พ่อต้องโมโหเหรอหืม
การที่คนชอบเอารัดเอาเปรียบมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะคนที่ชอบฉวยโอกาส ซึ่งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวชอบปฏิบัติต่อคนเหมือนเป็นสิ่งของแต่ไม่ใช่มนุษย์
กำลังขาดพอดี พระสงฆ์นักการเมือง
เปล่าหรอกเป็นการพูดของพระสันตะปาปาลีโอที่สิบสาม ที่เขียนในสมณสารเรรูมโนวารุม
ไม่มีเวลาคล้อยตามอารมณ์ของโป๊ป
นี่ค่ะ เป็นเทียนสำหรับวัดที่คัมโปมอโทค่ะ
ขอบคุณมากๆสำหรับวันก่อนด้วย
เรื่องสามีของฉัน
เปล่า ท่านไม่ต้องห่วงหรอก สามีท่านเป็นคนตรง และเป็นคนพูดตรงไปตรงมา ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารในวันนี้ พวกเราไปนอนได้แล้วไป
สวัสดีครับพ่อ
ราตรีสวัสดิ์ครับพ่อ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ลูก วันนี้ผมเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่สุดเลย อืม จูบนี้เพื่อสวัสดี จูบนี้เพื่อให้นอน และจูบนี้เพื่อให้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะลูกนะ อ่ะมาสิลูกมาเอออย่างนี้สิอึ๊บอ่า อย่านอนดึกนะ
จ้ะยังต้องเย็บผ้าต่อนะ วันนี้มาบาทหลวงเห็นลูกอย่างกับว่าเห็นผีเลยล่ะ
<laughs> ลูกเจอท่านที่บึงเมื่อวันก่อน ท่านหลงทาง ทำหน้าไม่น่าดูเลยค่ะแม่ น่าขำมาก
เป็นยังไงพ่อเธอกรนดังอีกแล้วเหรอ แม่เหนื่อยแล้วล่ะไม่ไหวแล้ว วันนี้พอแล้ว ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะลูก อย่าอยู่ดึกนะใกล้จะเช้าแล้ว
อะไรคะอ่านแล้วหรือยังอะ
สักวันฉันจะไปจากที่นี่ ไม่อยากจะอยู่ที่นี่และเป็นเหมือนพ่อ เธอกลัวตายไหม
หนูเหรอ ไม่รู้สินะ
ฉันไม่ ฉันกลัวแค่อย่างเดียวว่าฉัน ไม่ได้ทำ
อะไรคะ
ไม่รู้สิอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้
ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้พวกเราทุกคนมีความสุข ขออย่าให้เราต้อง